ตอนนี้คุณพ่อกำลังทานข้าวนะคะทานข้าวค่ะคุณแม่ขามาหนูทานด้วยนะคะ ลองชิมดูซิกับข้าวเป็นยังไง นี่ค่ะผัดพริกถั่ว
ข้าวงอกมั่ง
อร่อยค่ะ
อาหาร
ปลา มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ แซ่บค่ะ อร่อย อันนี้ก็ ผัดคะน้าค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ซุปบะเขือค่ะพี่น้อง ใส่คำเข่าตุ้ยเลยค่ะเนี่ย นี่ ตุ้ยเลย แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง เอาคำเข่าตุ้ยใส่ พี่น้องเบิ้งนี่ ซุปบะเขือ ใช่คำใหญ่ๆ มันก็แซ่บค่ะ แซ่บดีค่ะ ซุปมะเขือใส่ อะไรใส่ ถั่วปีค่ะพี่น้อง เพราะว่าถั่วปีเก็บมาจากนามา ก็เสียดายค่ะก็มาซุปเลย หน่วยแก่ๆค่ะ เอาซุปหน่วยอ่อนค่ะเอาผัดค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ